ฉากจบโคตรเดือด คือในโรงผมแบบเชี่ยมันจบแบบนี้เลยเหรอวะไอ้ผมเห็นหนังเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกถึงความ Hollywood ของหนังไทย อันนี้มันพระกู นี่มันคือพระของกู สมบัติกู ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมธนกร Channel นะครับ วันนี้ครับเราจะมารีวิวหนังเรื่องพระแท้คนเก๊นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะใส่แว่นดำตลอดทั้งเรื่องนะครับ เพื่อให้เข้ากับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็และนี่กลับมาใส่แว่นเถอะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะมองสคริปต์ไม่เห็นนะครับผมไม่ใช่ไม่ได้เป็นสคริปต์เขาเป็น bullet ไว้เฉยๆนี่ไม่ได้เป็นสคริปต์นะครับเออใครจะมานั่งดูสคริปต์เรียนคณะการสื่อสารมวลชนจะมาดูสคริปต์อะไรล่ะเออเหรอวันนี้ครับเพิ่งไปดูหนังเรื่องหนึ่งมานะครับพระแท้คนเก๊นะครับผมภาพยนตร์นี้กำกับโดยเจ้าของเพลงปัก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 กะตาปัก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 กะตาคุณเป้อารักษ์นั่นเองนะครับหรือว่าพี่เป้ของเรานะครับผมแล้วก็เป็นคนเขียนบทเองด้วยเนาะก็เป็นหนังที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เข้ากับเราก็ได้นะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นเซียนพระไม่ใช่เลยนะครับมันคือการพูดถึงอาชญากรรมในวงการพระเครื่องครับก็เอาง่ายๆเลยพูดถึงความ dark ในวงการนี้เรื่องย่อเนี่ยก็บอกถึงเรื่องของเอกนะครับผมซึ่งรับบทโดยเจ้านายเนี่ยนะครับเป็นลูกชายของคุณพ่อที่สะสมพระเครื่องนะครับแล้วคุณพ่อเนี่ยก็นอนใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ที่โรงพยาบาลเรียกได้ว่าอาการโคม่าแหละนะครับแล้วก็ไม่มีเงินที่จะรักษาก็เลยต้องเอาพระเครื่องเนี่ยไปขายก็ไปเจอกับเฮียเซ้งนะครับแล้วก็เซียนหมวยเฮียเซ้งนี่ก็รับบทโดยพี่จ่ายเนาะเซียนหมวยนี่ก็คืออ๊ะอายนะครับโอ้ยเซียนหมวยนี่น่ารักมากเลยนะครับเจ้านายหรือว่าตัวละครเอกเนี่ยนะครับมีพระดีอยู่เออคือมีพระที่แบบใช้คำว่าเป็นของแรของที่มีราคาแพงอะตอนแรกที่มันอยู่กับเอกอยู่กับพ่อเอกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับพอไอ้พระเครื่องตัวเนี้ยแม่งเข้าสู่สายตาของเซียนพระปุ๊บเนี่ยก็เลยเกิดคำว่าคนเก๊ขึ้นมาครับคนเก๊ในที่นี้เนี่ยก็คือคนที่เจอพระจริงฮะแต่สร้างภาพว่าไอ้พระที่ได้มาเนี่ยเป็นของปลอมเพื่อที่จะเรียกจากราคาถูกเพราะว่าเอกก็คือเจ้านายเนี่ยไม่รู้ส้นตีนเลยเลยใช้คำว่าเป็นคนที่เพิ่งจะเข้าวงการน่ะเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องพระอยู่แล้วว่ามันดูยังไงอันไหนจริงอันไหนปลอมอะไรเงี้ยก็เลยพอมีของดีก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองมีของดีไปเจอเซียนหลอกเงี้ยมันก็ของปลอมอ่ะน้องได้เท่านี้พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องอันเองพอพระมันเข้าสู่สายตาของเซียนปุ๊บเนี่ยเรื่องมันก็เลยเกิดนำไปสู่การแย่งชิงพระสมเด็จ ราคาแพงอันเนี้ยมันจะมีจุด conflict หนึ่งที่แบบคือจะรู้แล้วว่าเริ่มแล้วนะครับคือตอนแรกเนี่ยมันจะมาแบบเอกเนี่ยเอาพระไปไปขายใช่ไหมแล้วดูเรื่องราวเนี่ยมันจะราบรื่นแล้วดูดูแล้วแบบฟินตอนแรกคิดว่ามันเป็นหนังรักแหละเพราะว่าแบบเอกไปเจอกับเซียนหมวยนะผมก็แอบเชียร์เหมือนกันนะแบบเฮ้ยตอนจบรักกันได้ไหมอะไรเงี้ยมันเคมีมันดูเข้ากันมากเลยนะครับมันจะมีจุด conflict หนึ่งแหละที่แบบ ไม่ใช่แล้วเริ่มแล้ว ชิบหายแล้วแล้วก็เป็นจุดในการที่นำมาสู่ความชิบหายต่างๆของเรื่องนั่นเองนะครับผมฉากจบโคตรเดือดนะครับและเป็นฉากจบที่แบบ มันจะมีส่วนที่มันอารัมภบทนิดนึง อาจจะแอบน่ารำคาญแต่พอมันจะจบปุ๊บเนี่ย ดีดนิ้วแล้วจบเลย คือในโรงผมแบบเชี่ย มันจบแบบนี้เลยเหรอวะไอ้อะไรเงี้ยคือมันแบบ มันขนาดนี้เลยเหรอเออนะครับผมมันเป็นยังไงต้องไปดูในเรื่องนี้นะครับผมอันนี้เล่าให้ฟังเท่านี้พอมาเข้าสู่นักแสดงแต่ละคนกันบ้างนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายกนักแสดงตัวเด็ดๆมาทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะ อ๊ะอาย โฟร์อีฟ น่ารักมากเลยครับผมรักที่สุดเริ่มที่ตัวหลักของเรื่องนี้ก่อนเลยก็คือเอกนะครับซึ่งรับบทโดยเจ้านายนะครับเจ้านายเนี่ยทำบทบาทนี้ออกมาได้ดีมากเลยนะผมเห็นเจ้านายเรื่องนี้ผมนึกถึงเรื่องฉลาดเกมโกงที่เล่นเป็นแบงค์อ่ะเออมีความคล้ายกันมากนะความเรียบร้อยคนที่ไม่สู้คนก็เปลี่ยนไปเป็นคนที่แบบระเบิดอารมณ์ dark ขึ้นมาแบบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีความคล้ายกันมากเนาะมีฉากนึงในตัวอย่างเหมือนกันที่แบบอันนี้มันพระกู นี่มันคือพระของกูสมบัติกูโอ้โหเชี่ย <laughs> ผมอินไปปะวะเล่นดีมากอ่ะคือแบบ มันมันคือผมนึกถึงแบงค์เลยอ่ะพอเจ้านายระเบิดอารมณ์ปุ๊บอะนะผมชอบตอนที่แบบเจ้านายแบบเจ็บตัวจากที่แบบเจ้านายร้องเจ็บอ้าอ้าอย่างเงี้ยมันสมจริงมากเลยเว้ยไม่ได้ใบ้นะว่าคืออะไรนะครับร้องเหมือนคนเจ็บจริงๆอ่ะปกติเราจะเวลาเห็นนักแสดงแบบเล่นบางอย่างในละครอย่างเงี้ยเนาะร้องอ้อ อ้อ มึงเจ็บเหรออันนั้นอ่ะเจ็บหรือมึงอะไรแต่ว่าการร้องอันนี้มันดูแบบเหมือนคนเจ็บจริงๆอ่ะที่ร้องเหมือนคนแบบทรมานจริงอ่ะร้องแล้วอึดอัดอ่ะเออใช้คำนี้เลยนะ ตัวละครที่สองครับ อ๊ะอาย โฟร์อีฟ ครับผมหรือว่าเซียนหมวยของเรานี่เองนะครับผมก็บอกตรงๆว่าไม่ได้อยากรีวิวอะไรเยอะมากนะครับแต่ว่าเซียนหมวยเนี่ยเป็นตัวละครที่น่ารักมากๆนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่มีเสน่ห์สุดๆคือพอเห็นโปสเตอร์แล้วมีอ๊ะอายอยู่เนี่ยไปเลยนะครับตัดสินใจไปเลยนะครับซึ่งอ๊ะอายเรื่องนี้เนี่ยอุ้ยเป็นเป็นบทที่แปลกใหม่เหมือนกันปกติเราจะเห็นอ๊ะอายในเวอร์ชันที่แบบ เล่นบทเรียบร้อยใช่ไหมเล่นบทแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องนี้นะโอ้โห พอไปถึงแบบมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่แบบโอ้เล่นอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ยนี่คืออ๊ะอายจริงๆใช่ไหม เราได้เห็นอ๊ะอายในเวอร์ชั่นใหม่ๆตัวละครที่สามครับผมก็คือพี่จ๋ายนะครับไททศมิตรนะครับรับบทเป็นเฮียเซ้งนะครับพี่จ๋ายก็คือพี่จ๋ายครับเออพี่จ๋ายก็คือพี่จ๋ายอ่ะพี่จ๋ายก็รับบทเป็นพี่จ๋ายอ่ะพี่จ๋ายแกเป็นคนที่เล่นบทอะไรก็ตามแกจะมีความเป็นธรรมชาติในตัวเองคือแกจะใส่ตัวละครนั้นไปอยู่แล้วแต่ว่าแกจะมีความเป็นตัวเองสูงมากและแกจะเล่นเป็นธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะฉากที่แบบหัวเราะเนี่ย
ฮะไม่ต้องพูดส้นตีนเลยอีกแล้ว
ตัวละครต่อมาครับวิกเตอร์นั่นเองนะครับวิกเตอร์นี่เป็นตัวละครที่ ดูจะไม่ได้โดดเด่น แต่ในหนังเนี่ยวิกเตอร์เด่นมากนะครับ และเป็นตัวสำคัญของเรื่องนี้ ตอนแรกเราจะรู้สึกว่าไอ้นี่เชี่ยนี่โผล่มาทำไมวะ โผล่มาทำไมเออแต่ว่าพอตอนจบคุณจะเข้าใจว่าเขาโผล่มาทำไมนั่นเองนะครับแล้วก็พ่อสุนทรนะครับพ่อสุนทรนี่ก็รับบทโดยอาตู่นพพลเนาะโอ้โหนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยคืออาตู่เนี่ยมีความเป็นแบบ professional ด้านด้านวงการนักแสดงอยู่แล้วนะครับผมปรากฏตัวในฉากเมื่อไหร่เนี่ยคนที่แบบเป็นด้านเซียนพระด้านปรมาจารย์พระแม่งปรากฏตัวแล้วอะคือทำให้เรารู้สึกแบบนั้นได้เลยอะครับอันนี้ก็คือสุดยอดมากอาตู่นี่ผมไม่พูดเยอะนะเพราะว่าแกเป็นระดับปรมาจารย์อยู่แล้วเนาะถามว่าผมชอบตัวละครไหนมากที่สุดในเรื่องนี้นะครับผมผมรู้สึกว่าผมชอบเอ่อคุณวิกเตอร์เออคือเป็นตัวละครที่ผมชอบเพราะว่าเป็นตัวละครที่แบบ แม่งดูเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้มากที่สุดละ <laughs> แต่เป็นคนที่แบบมีแบบ มันมีมิติอ่ะมันมีความแบบ เออมันมีความใจดีของของความเป็นมนุษย์อยู่อ่ะแต่มันก็มีความแบบ dark dark ที่เขาต้องมาเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่อ่ะ Topic ต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องจุดเด่นแล้วก็บาดแผลของหนังเรื่องนี้กันดีกว่าเอาจุดเด่นก่อนนะครับจุดเด่นของหนังเรื่องนี้ที่เห็นได้ชัดเลยคือความกล้าของผู้กำกับและความน่าสนใจของเรื่องนี้คือการเอาพระเครื่องมาเป็นจุดดำเนินเรื่องนี่คือเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้คือความกล้าที่จะเล่านะครับแล้วก็นักแสดงที่มารับบทในเรื่องนี้เนี่ยก็มีทั้งนักแสดงที่เป็นนักแสดงเฉยๆแล้วก็มีทั้งคนที่เป็นเซียนพระจริงๆทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเรียวสูงมากๆนะครับงานภาพของหนังเรื่องนี้เนี่ยผมชอบมากเลยเรื่องของ sound นะครับเพลงประกอบนะครับมันดูอินเตอร์ไปหมดนะครับผมเห็นหนังเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกถึงความ Hollywood ของหนังไทยนะครับมันไปถึงตรงนั้นได้เลยนะครับสิ่งนี้แหละเป็นจุดเด่นหลักๆเลยของหนังเรื่องนี้ดังนั้นอันนี้ผมอยากบอกทุกคนเลยจริงๆว่าถ้าใครที่ยังลังเลอยู่ว่าแบบเฮ้ยจะไปดูดีไหมนะครับไปดูเถอะถือว่าขอร้องว่าอันนี้เป็นหนังไทยที่แบบ มีความแปลกใหม่นะครับและกล้าที่จะเล่นในจุดใหม่ๆไปสนับสนุนกันเยอะๆนะครับผมโอเคเรามาดูเรื่องบาดแผลของหนังเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะดีมากๆแต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็ยังคงมีความที่ยังมีบาดแผลอยู่มีฉากจบนะครับที่ผมรู้สึกว่าอารัมภบทเยอะไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เข้าใจแหละว่ามันมันต้องคลายปมเนาะเป็นฉากจบที่ต้องคลายปมแต่ว่าฉากจบเนี่ยแอบแอบรู้สึกว่าแบบเออ จะทำอะไรก็ทำสิว่าไอ้จบสักทีถึงเถอะอะไรเงี้ยมันจะมีมันจะมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่นะครับลดความอารัมภบทหน่อยและไปใส่พื้นที่ของการที่แบบเพิ่มอะไรเข้าไปหน่อยในฉากจบนะครับจะทำให้ หนังเรื่องนี้ดูน่าสนใจเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับเดี๋ยวเรามาให้คะแนนหนังเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งผมเนี่ยจะให้คะแนนสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือให้คะแนนภาพรวมของหนังทั้งหมดนะครับผมอันที่สองเนี่ยคือจะให้คะแนน ความอยากที่จะให้ทุกคนไปดูนะครับผมหนังเรื่องนี้เนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าเต็มสิบครับทุกคนถือว่าเป็นคะแนนที่เยอะพอสมควรเนาะจริงๆแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยให้คะแนนเยอะมากๆเนี่ยเพราะว่าความกล้าที่จะทำแล้วก็ความแปลกใหม่จริงๆอ่ะอยากให้คะแนนแบบ เก้าจุดห้า หรือเกือบๆเต็มด้วยซ้ำนะแต่ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไปได้ไกลกว่านี้อ่ะฉากจบมันสามารถที่จะแบบตัดความอารมณ์เยอะออกไปนิดนึงแล้วมันสามารถเพิ่มความเดือดลงไปได้มากกว่านี้นะครับผมอยากเห็นอะไรแบบ มากกว่านี้ในฉากจบนะครับผมส่วนคะแนนที่อยากให้ทุกคนไปดูนะครับเต็มสิบผมไม่หักตรงไหนเลยครับเอาไปสิบเต็มสิบเพราะอยากให้ทุกคนไปดูเรื่องนี้จริงๆในโรงไม่อยากจะหักตรงไหนเลยคือถ้ามันหักเนี่ยแสดงว่าผมแบบเอ้ยอาจจะอยากให้ทุกคนไม่ไปดูเพราะว่ามันมีเหตุผลตรงนี้อยู่แต่ว่า ไม่มีส่วนไหนที่หักเลยครับไปดูเถอะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการโม้หนังในวันนี้นะครับผมกับภาพยนตร์เรื่อง เดอะสโตน พระแท้คนเก๊นะครับผมจำชื่อเรื่องไว้ให้ดีครับคนเก๊ก็คือมันแบบ มันไม่มีใครไว้ใจได้ในเรื่องนี้แล้วก็ใส่แว่นทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอยากหล่ออย่าลืมกด subscribe นะครับกดติดตามเอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆถึงแม้ว่าจะมาในนานทีปีหนก็ตามนะครับสวัสดีครับ เพิ่งไปดูหนังเรื่องนึงมานะครับไม่ใช่เพิ่งไปดูหรอกก็ไปดูมานานเมื่อวานนะครับผมภาพยนตร์ เดอะสโตน พระแท้ ภาพยนตร์ เดอะสโตน พระแท้คนเก๊ภาพยนตร์ เดอะสโตน พระ ภาพยนตร์ เดอะสโตน พระแท้คนเก๊นะครับผมขออนุญาตให้คะแนนอ๊ะอายนะครับหนึ่งร้อยเต็มสิบนะครับโดยที่ไม่ได้ลำเอียงนะไม่มีความลำเอียงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมให้ตามคุณภาพการแสดงไม่ได้ลำเอียงอะไรเลยผมให้คะแนนหนึ่งร้อยเต็มสิบเลยน่ารักมากเลยอ่ะไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแต่มันน่ารักจริงๆไม่ได้อยากจะพูดเยอะแต่พูดคำว่าน่ารักประมาณสิบรอบแล้วตอนนี้เรามาดูนักแสดง เรามาดูนักแสดง เรามาดูนักแสดงแต่ละคนในเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าปกติเราจะเห็นพี่เป้ในแบบมุมของนักแสดงมากกว่าใช่ไหมแต่พอคุณเป้จะเรียกพี่เป้หรือคุณเป้กันเนี่ยเอาพี่เป้ดีกว่า